การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมภ์กันครับ ว่าชาวราศีกุมภ์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีกุมภ์หรือเกิดในราศีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดและวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ การงานของชาวราศีกุมภ์ครับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ต้องบอกว่าจะเป็นเดือนที่ดวงชะตาการงานของชาวราศีกุมภ์นั้น ดวงการงานเปิดออกครับ เรียกได้ว่าจะมีข่าวดีในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของชาวราศีกุมภ์ก็ว่าได้นะครับ ไพ่หนึ่งคทาเนี่ยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงการเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับใครที่กำลังรอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีกุมเองมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับ บางคนจะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ พบเจอกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือบางคนก็มีเกณฑ์จะเริ่มต้นกับการทำอะไรเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกมาทำอะไรเป็นของตัวเอง หรือบางคนก็ทำเป็นอาชีพเสริม รายได้เสริมก็มีได้เช่นกันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสที่ดีในเรื่องงานของชาวราศีกุมภ์ก็ว่าได้ จะมีความโชคดีในเรื่องงาน จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องงาน มาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานชาวราศีกุมภ์นั่นเองนะครับ จะว่าไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องที่ดีในดวงชะตาการงานนะครับ ชาวราศีกุมครับ ในเรื่องที่จะต้องกังวลใจก็จะมีอยู่บ้างเช่นกันนะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์เนี่ยจะพูดถึงความกังวลใจความไม่สบายใจบางอย่างในเรื่องงานหรือว่าอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่จะเข้ามาแล้วทำให้ชาวราศีกุมนั้นกลุ้มใจหรือว่ากังวลใจนะครับ แต่ก็จะไม่ใช่อุปสรรคปัญหาที่ร้ายแรงนักนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีกุมสบายใจได้ จะเป็นอุปสรรคปัญหาที่เข้ามารบกวนจิตใจของชาวราศีกุมซะมากกว่านะครับและก็ยังจะพูดถึงการที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นเพศตรงข้ามคอยให้ความช่วยเหลือชาวราศีกุมในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสที่ดี เป็นช่วงเวลาแห่งความโชคดี หรือว่าการได้รับข่าวดีในเรื่องงานของชาวราศีกุมก็ว่าได้ครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของชาวราศีกุมผ่านพ้นไปนะครับ เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมนั้นไพ่ The Chariot ครับ จะพูดถึงการเงินของชาวราศีกุมที่จะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ในเรื่องที่ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะจัดการกับภาระค่าใช้จ่าย หรือว่าภาระหนี้สินหรือว่าเรื่องการเงินที่เคยเป็นปัญหาของตัวคุณเองก่อนหน้านี้ได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าใครที่มีในเรื่องของหนี้สินหรือว่ามีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายอยู่ ก็จะสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ เรียกว่าจะปิดหนี้ปิดสินหรือว่าจัดการกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆได้ อย่างน้อยๆก็บางส่วนครับนี่คือในมุมดีของไพ่ The Chariot ที่จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับ ในสิ่งที่ต้องระวังคือต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะต้องระวังในเรื่องของการเก็บเงินครับ เรียกได้ว่าชาวราศีกุมนั้นหามาได้เท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้การเงินรั่วไหล มีเหตุให้จะต้องใช้ต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องบางเรื่องซะหมดนะครับและให้ระวังเป็นพิเศษกับค่าใช้จ่ายที่มาจากยานพาหนะนะครับ ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้นั่นเองนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่าไพ่ Temperance นะครับไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่พูดถึงการเงินของชาวราศีกุมจะต้องมีวินัยทางการเงินให้มากนะครับการเงินยังอยู่ในช่วงเวลาเปราะบางนะครับจะมีเหตุให้ต้องหมุนเงินนะครับอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่เมื่อสถานการณ์ต่างๆผ่านพ้นไปทุกอย่างจะลงตัวได้ในแบบที่มันควรจะเป็นเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจมากนักนะครับให้รู้ไว้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีช่วงเวลาดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องเงินเงินทองทองก็เท่านั้นเองนะครับถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่เด่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับก็ต้องดูให้ดีดูให้แน่ใจนะครับแล้วก็เสี่ยงโชคก็เสี่ยงแต่พอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั้นต้องบอกว่าไพ่ Justice จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมครับมีเกณฑ์ที่จะต้องระวังคนรักจะผิดคำสัญญาอะไรที่เคยได้ให้คำสัญญาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่คุณนั้นให้คำสัญญาไว้กับคนรักหรือการที่คนรักนั้นได้ให้คำสัญญาบางอย่างไว้กับคุณระวังเขาจะทำไม่ได้หรือให้ระวังตัวคุณเองจะเป็นฝ่ายที่ทำไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าคำสัญญาจะไม่เป็นไปตามสัญญาก็ว่าได้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมกับไพ่ The Devil เนี่ยเราจะพูดถึงการเตือนให้ระวังปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักที่ทับซ้อนความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะครับปัญหารักสามเศร้าที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมได้นะครับต้องระวังปัญหาในเรื่องของมือที่สามครับชาวราศีกุมต้องระวังตัวเองไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับหรือใครที่เข้ามาเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับจะมีกรณีใดกรณีหนึ่งเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องระวังให้ดีครับสำหรับคนโสดต้องบอกว่าคนโสดยังไม่มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้น หรือว่าพบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับและหากใครที่คิดจะเริ่มต้นต้องดูให้ดีนะครับดูให้แน่ใจว่าคนที่เขาเข้ามานั้นเขาจริงใจกับคุณเขาไม่ได้มีเจตนาซ่อนเร้นไปในทางที่ไม่ดีใช่หรือไม่ต้องดูให้ดีดูให้แน่ใจรอบคอบให้มากในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับชาวราศีกุมทั้งหลายครับเอาละครับสำหรับวันนี้ดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมก็ผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นในเรื่องของดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับชาวราศีกุมที่อยากจะทำนายดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะนะครับไม่พลาดในการติดตามการทำนายดวงชะตาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีกุมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ